ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้วันพุธนะครับวันพุธนะ หวยลาวรัฐบาลลาวนะ รัฐบาลลาว รัฐบาลลาวเจ๊ฝนนะวันนี้นะ นะ หวยเจ๊ฝนนะขอเขียนหน่อยนะ เจ๊ฝนนะ วันที่ ยี่สิบเจ็ดเดือนเก้า หกหกนะ วินนะ หนึ่ง เจ็ด สี่ ศูนย์นะสี่ตัวนะสี่ตัวนะ งวดงวดที่แล้วนะเจ๊เขาวิ่งศูนย์นะวินเจ๊เขาสี่ตัวนะยังมีหกอยู่นะ รู้สึกว่ารัฐบาลลาวจะออกอะไรเอ่ยนะออกอะไรเอ่ยฮะ งวดที่แล้วออกอะไร ออกอะไรเอ่ยออก ออกรู้สึกว่าจะออกสี่ ออกอะไรผม ผมก็จำไม่ได้แล้ว ไปพลอยหวยลาวออกอะไรลูก เอ๊ะผมจำไม่ได้แล้วนะผมผมรีบนะแต่ที่รู้ๆว่าคือว่าเจ๊เขามีหกอยู่นะวินเจ๊เขามีหกอยู่นะ มีหกอยู่ครับผม มีหกอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปดู ดูก่อนนะ แต่ว่ายืมโทรศัพท์ไปเลย เข้าไปดูเวลานี้ของเราวันที่ยี่สิบห้าออกอะไร ครับผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมแป๊บนึงนะเอ๊ะ พอดีผม ไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่นะครับผม ก็เลยไม่รู้ว่าออกอะไรแต่แต่ที่รู้ๆว่าคือ คือว่ามันมีหกอ่ะนะมีหกอ่ะวินวินเจ๊เขา ยังไม่หลุดนะยังไม่หลุดนะวินนะ วินไม่หลุดอ่ะที่รู้ๆอ่ะ สองหกเลยไงน่ะสองหกเลยไงเนี่ย สี่เจ็ดสองหกหรือไงเนี่ยไม่แน่ใจนะครับผม เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับรอรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงนะ รอแป๊บนึง รอรอแป๊บนึงครับ
เอาไว้ก่อนไม่กดหรอก วันนี้ไม่กล้าขึ้นเยอะ
อ๋อไม่ใช่สี่แปดสองหกครับผมนะ ออกสี่ แปดสองหกนะ เจ๊เขามีวินเจ๊เขามีหกอยู่นะ มีหกอยู่นะยังไม่หลุดนะวินนะวินสี่ตัวนะ นะดูดูนะวินวินเจ๊เขานะสี่ตัวเนี่ย นะเห็นไหมอยากถ้าเกิดอยากอยากจะถูกล่างถูกบนนะต้องมาดูวินเจ๊เขานะ หลุดยากหลุดยากครับผม หลุดยากนะวินเจ๊เขา งวดที่แล้ว ออกอะไรออก เจ็ด สี่เจ็ดศูนย์หกนะเจ๊เขาก็เขาก็มีเจ็ดนะ นะวินเจ๊เขาก็มีเจ็ดนะ วินเจ๊เขาก็มีเจ็ดนะครับผม วินเจ๊เขาก็มีเจ็ดอยู่นะ มันจะมี มีงวดเนี่ยที่หลุดหลุดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะมีงวดเนี่ยหลุดวินเจเขาสี่ตัวนะหลุดเลยนะ หลุดเลยนะงวดนี้ หลุดเลยนะไม่มีเจ็ดไม่มีสองนะไม่มีสามนะไม่มีเจ็ดไม่มีสองไม่มีสามนะงวดเนี้ย หลุดเลยหลุดถาวรนะงวดเนี้ย งวดนี้ออกอะไรเนี่ยสี่สองเก้าเก้าเห็นไหมเจ๊เขาก็มีเก้าอยู่นะ เออยังมีเก้าวินเจ๊เขา อันนี้ออกอะไรสี่เจ็ดศูนย์ศูนย์นะเจ๊วินเจ๊เขามีศูนย์อยู่นะมีศูนย์นะวินเจ๊เขานั้นยังมีศูนย์อยู่นะ เออไม่เคยหลุดนะหลุดยากอ่ะหลุดยากอ่ะ หลุดยากอ่ะ อันนี้ออกอะไรเนี่ย แปดแปดสามหนึ่งนะแปดแปดสามหนึ่งนะ เนี่ยเจ๊เขาก็มี มีสามแล้วก็มีหนึ่งนะมีสามมีหนึ่งนะ หลุดยากอ่ะหลุดยากอ่ะนะของเจ๊เขานะครับผมเดี๋ยวมาดูมาดูมาดูงวดนี้นะ มาดูงวดนี้นะ โดยเฉพาะวินอ่ะ แทบ สิบงวดอ่ะหลุดงวดหนึ่งอ่ะ วินนะเลขวินนะ วันนี้เจ๊เขาจับให้สี่ตัวนะ หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่นะสี่ตัวนะ สี่ตัวนะครับผม สามตัวก็ เจ็ด สี่ สี่นะแล้วก็ หนึ่ง สี่ สี่นะ สองตัว หนึ่งสี่ สี่หนึ่ง สี่ สี่นะ ฟันเม็ดเดียวนะฟันสี่สี่นะ วิ่ง บนบวก ล่าง สี่นะวันนี้นะอ่ะครับผมไปลองกันดูนะขอให้มีโชคมีลาภนะครับผมขอให้มีโชคมีลาภนะ ครับผมเจ๊ฟันเม็ดเดียวนะ ฟันเม็ดเดียวนะสี่สี่นะวันนี้ ครับผม ฟันเม็ดเดียวสี่สี่ครับผม ไปลองดูไปลองดูครับผม ว่า ที่ไปที่มา ของคนอื่นกับของเรามันคล้ายๆกันไหมว่าพอจะไปกันได้ไหม นะครับผมนะ เออ แล้วแต่ใครมีครูบาอาจารย์คนไหนก็ไปลองลองดูครับผมแต่วินเจ๊เขาอย่างอย่างที่ผมทบทวนคืนหลังให้ดูนะ หลุดยากครับผมหลุดยากครับ โอเคนะครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากครับผมขอให้โชคดีขอให้โชคดีนะ เอาไปเสี่ยงดวงกันดูนะ ถ้าเกิดเลิกไม่ได้ก็เอาไปเป็นแนวทางอย่างที่ผมเคยบอกอะเลิกได้ก็เลิกเลิกดีสุดอะนะครับผมพวกเนี้ย นะครับผมนะเอาไปเสี่ยงโชคดู นะ ครับผม ลองดูอีก เจ๊เขาบอกว่าวินวินสี่ตัว เนี่ยงวดเนี้ยเขา เด่นสี่อ่ะนะเขาฟันสี่เม็ดเดียววิ่งบน ล่างนะสี่นะ โอเคครับผมโอเคครับผมขอให้โชคดีโชคให้โชคดีครับผมนะ ให้ ร่ำรวยกันทุกคนนะมีเงินใช้นะครับผมมีเงินใช้นะครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากครับผม ให้โชคดีครับครับผมครับครับครับ